ครับนวลไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดีเช้า 21 มิถุนายน 2568 ครับมา พร้อมนำส่งลูกค้านะครับ ปลายทางกุสุมาลย์ครับ RT 90พี่น้องครับ โครงบิ๊กจิ๋วมิเลเนียม 2,000 ครับ อุปกรณ์ครบชุดครับล้อเหล็กครับ คาดผาน พร้อมสลี่ครับ <coughs> นะครับ ปลายทางคือ นาอบตอุ้มจานกุสุมาลย์มาสั่นเอา ประมาณ 120 กิโลครับนี่ต้องลากสลี่ตัวนี้ไปมันหอดเพิ่นครับ <laughs> ครบชุดนะครับ เอาไปแล้วเอาไปไถหน้าได้เลยครับ อุปกรณ์ครบชุดครับ เดินทางด้วยความปลอดภัยครับอุ้ย ขออภัยในความไม่สะดวกครับ <laughs> ปิดจบส่งให้ถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินนะครับ ที่ 90ครับพร้อมใช้งานครับมาดูในร้านนะครับ นนไทยรถไถมือสองโอ้ไทยบ้านเพิ่น นะครับ เก็บกวาดบ้านครับเพิ่นประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเด้อนะครับผู้ว่าเพิ่นลงมาตรวจครับนะ ดูในร้านก็ เหลือหลายคันพอสมควรจะให้เลือกอยู่นะครับเด้อ ทั้ง95 11แรง120นะครับคุณ ทราบลาบอยู่ครับประมาณ20คันเป็นอย่างน้อย อยู่ข้างหลังสิเป็นคันงามๆเด้อเอา คันนี้ก็มีเจ้าของนะครับ95ตัวนี้ไปบึงกาฬจะไปส่งมืออื่นครับ ตัวนั้นก็โอ้ ยังโบราณนะครับตัวนั้น ที่90โค้งกระทิงแดงครับเสียงดีดีนะครับนั่น <laughs> ลืมไปแล้วว่ามี90อีกแรงอีกขั้นหนึ่งครับนั่นนั่นนั่นโอ้เห็นแล้วประเทศนี้ ลูกค้าที่อยากได้90เด้อโค้งหายากความตัวนั้น ลืมไปเลยครับยังไม่ล้างเลยได้นั่น <laughs> สยามก็มีครับ สยามเกียร์กลางตัวนูน อันนี้โค้งช้างสยามครับ ลูกค้าบึงกาฬว่าที่เขาว่าเบิงอยู่ครับนี่เฉพาะโค้งครับ100 DI ครับ ไป หลังบ้านก็ หลังบ้านส่วนใหญ่จะมีแต่คันงามๆครับ เอาประมาณ3 นาที นี่ ช้างทองครับ1 ใน 100ครับ ช้างทอง2004เห็นป่ะครับนี่ ที่ลอยพัดครับโอ้ยสวยงามครับนี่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  ชุดนี้คือ1 ใน 100แล้วครับ หายากครับ ช้างทอง อันนั้นสยามครับ RT 90ครับ ยังบล่างนะครับกำลังเก็บงานอยู่ครับนั่น คันนี้กำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าไปโคราชครับตัวนี้ครับ โคราชหน้า ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ประมาณนี้ นะครับ น่าจะรถน่าจะเข้ามารับประมาณวันนี้ครับ ขนส่งครับ อ่ะตัวนี้ก็งามครับ110ครับ110พัดโค้ง นะครับ สยามแท็กเตอร์เนี่ยสวยๆกันเลยนะอันนี้ก็โค้งสยามครับ ที่110เนี่ยคันนี้ก็สวยนะครับ เพิ่งล้างเสร็จครับนี่ 110เดิมๆครับ สีสันสวยงามครับ บิ๊กจิ๋วมิเลเนียม 2009เนี่ย คันนี้ก็สวยแล้วก็ RT 90อีกคันหนึ่งครับพุ่น ตากฝนอยู่พุ่น RT 90บิ๊กจิ๋วมิเลเนียม 2000ครับ ประมาณ 20 คันครับ มีพอให้เลือกเลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สนใจ 0958422028 ครับ โอ้ย ฝนก็จะเป็นตกดีนี่นะครับ เหมาะสมกับการเฮ็ดนาเด้อ ผู้ละคนหว่านข้าวไว้แล้วครับ น้ำท่วมครับ เอารถไถน้อยเด้อไปไถเด้อ บาดเทมันค่อยบ่จมพี่น้องครับ สวัสดีครับ